หลับชั่วนิรันดร์อย่างเป็นสุขหรือเปล่าเนาะ
วันนี้เป็นวันปกติเหมือนวันทั่วๆไป คริสตี้กำลังเดินไปตามถนนแล้วจู่ๆก็ ซอมบี้นี่มันอะไรกันเนี่ยปล่อยฉันนะ
ยินดีต้อนรับสู่บ้านแสนสุข ถ่ายรูปกับครอบครัวนะเป็นไงเอายิ้มแฉ่งเราจะอยู่ที่นี่กันเนาะเราอยากจะมีลูกสาวมานานแสนนานแล้วล่ะ ทำไมถึงได้ช้าจังเลยล่ะ เดี๋ยวก็ไปสายกันหรอกลูกรักพ่อกับแม่ไปก่อนเด้อ
อืม อืม
เดี๋ยวก่อนเราลืมลูกไปได้ยังไงกันเนี่ยโอ้จริงด้วยมาเร็วลูกมาเร็วๆ นี่คือคุณปู่กับคุณย่าของลูกนะจ๊ะ แม่ครับดูแลลูกสาวของเราตอนที่เราไม่อยู่ด้วยนะครับ
มันจำเป็นด้วยล่ะคะเนี่ย
เอาละจ้ะเป็นเด็กดีนะเดี๋ยวปู่กับย่าจะดูแลลูกเอง
ว้าวเป็นไงบ้างล่ะคะคุณปู่คุณย่า แม่ขาฟันหนูหักค่ะ
เอาฟันไว้ใต้หมอนเลยลูก แล้วก็รอให้ทูตแฟรีเอาเงินมาให้นะ ลูกหลักพ่อนึกอะไรดีๆออกละ นี่ฟันของพ่อลูก ลูกจะได้รับเงินเพิ่มไง
ขอบคุณนะคะพ่อขา ฉันมีเงินไม่พอน่ะ จ่ายด้วยบัตรเครดิตก็แล้วกันเนอะ
วีซ่าหรือมาสเตอร์การ์ดล่ะครับ การทำธุรกรรมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
อืม
พ่อขาไปเรารีบไปกันเถอะจ็อกกิ้งน่ะดีต่อสุขภาพนะคะ หนูคิดอะไรดีๆออกแล้วค่ะ มาตามไม่ทันนะคะพ่อขา
สมอง
หอยนะเบื่อจังจะอ่านอะไรดีเนี่ย อู้นี่มันอัลบั้มรูปนี่นานี่แม่ สวยจังเลยนั่นพ่อเหรอคะเนี่ย กลายเป็นซอมบี้น่ะดีแล้วค่ะ
เอามานี่เดี๋ยวนี้เลยนะ แล้วก็ห้ามแตะต้องอีกเป็นอันขาดโอเคไหม
โอ้คุณพ่อไม่ชอบนึกถึงอดีตเลยนะคะเนี่ย อีกนิดนึงอีกนิดนึง อู้โอ้ย มีที่เพียงพอไหมเนี่ยฮะคุณออกไปดูซิว่าเกิดอะไรขึ้น ฉันว่าก็พอนะคะคุณ ไม่เข้าใจเลยฉันจะต้องทำทุกๆอย่างด้วยตา ฉันมีงานให้แกทำนะ ตาทำหน้าที่เป็นเซ็นเซอร์ได้ดีมากๆเลยล่ะ อ๋อต่อได้สักที
การเล่านิทานก่อนนอนเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของครอบครัวแต่คุณพ่อซอมบี้ไม่ชอบกิจกรรมนี้เอาซะเลย
โอ้ยน่าเบื่อจะมัดเลยหยุดนะคุณพื้นมันลั่นเอียดเอียดเลยเดี๋ยวลูกก็ตื่นเอาหรอก พอจะย่องเงียบๆก็แล้วกันเด้อ
นั่งลงเดี๋ยวนะ
โอ้ยทนไม่ไหวแล้วเด้ นึกออกละไม่เดินก็ได้เดี๋ยวคลานเอาก็ได้
บาย พิซซ่ามาส่งแล้วครับ คุณพ่อกับคุณแม่จะกินคนส่งพิซซ่าไม่ได้นะคะนี่ค่ะเงินค่ะไม่ต้องทอนหรอกนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอโทษทีด้วยนะคะ และนี่ก็คือพิซซ่าค่ะมันคืออาหาร
ฉันดูสวยไหมล่ะโอ้อ๋อ
มันไม่ใช่แบบนั้นค่ะเราต้องกินแบบนี้ต่างหากล่ะคะ มาลองดูสิ
จะลองดีไหมนอ
กินเลยสิคะ
โอ้อร่อยจัง ใช้มือเลยก็แล้วกัน
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่นั่นมันกระดาษแข็งค่ะ
อ้าวกระดาษแข็งเองหรอกเหรออร่อยดีนะ ลูกรักจ้าจ๋าได้เวลานอนแล้วจ้า ลูกจะต้องหลับหลับ หลับ เดี๋ยวผมจะเอาลูกนอนที่เตียงเองครับ
ไปนอนซะนะลูกน้อยของพ่อ
ลูกอยู่นี่ไปก่อนนะ
ว้าวสุดยอดมากเลยคุณพ่อ
เอา ยอกเกกเอ้ยน้ำท่วมแน่ ลูกไม่ยอมหลับสักเท
เอาถึงตาคุณแล้ว
เด็กน้อยอย่าร้องไห้นะลูกโอ้ยเหนื่อยจังแขนจะหลุดออกมาอยู่แล้วเนี่ย ฉันรู้ละ เราปล่อยให้แขนเขย่ารถไป
แล้วตัวเราก็นั่งสักพักนะ
เสียงประหลาดนี่มันอะไรกันเนี่ย โอ้แม่ทั้งเล่นเปียโนทั้งเต้นไปพร้อมๆกันเลย คุณพ่อไม่ค่อยจะรู้เรื่องดนตรีมากนักลูกเอ้ยเราต้องช่วยเขาซะหน่อย เกือบจะถึงแล้วเกือบจะถึงแล้วอ้าวนี่ไง ไม่ต้องกลัวไปหรอกจ้าลูกจ๋า พ่อก็แค่พักผ่อนเองน่ะ ลูกก็น่าจะพักผ่อนด้วยเหมือนกันนะใช่ปะล่ะอ๋อแต่ว่ายังไงเหรอคะแม่ แม่นึกออกละ ก็นี่ไงอ๋อหนูคิดว่าคงไม่ไหวหรอกมั้งคะแม่ ครอบครัวซอมบี้ก็ได้ลงไปที่ใต้ดินเห็นไหมว่าที่นี่น่ะมันเงียบสงบจะตายไปไม่มีเสียงรบกวนและความวุ่นวายใดๆเลยคริสตี้มักจะนอนละเมอใครจะไปคิดล่ะเนี่ย อ๋อฉันรู้ละ มานี่เร็วเข้าที่รักมานี่แล้วเรามาเปลี่ยนเธอให้เป็นซอมบี้จริงๆกันดีกว่า แต่งหน้าซะหน่อย แล้วก็ทำให้เสื้อผ้าตัวนี้กลายเป็นเสื้อที่เหมาะสมไหม ว้าวว้าวลูกสาวของเรานี่แม่สวยจังเลย นั่นฟันเหรอคะแม่ แม่แปรงฟันทุกๆซอกทุกมุมเป็นประจำแหละจ้าลูกจ๋า ค่ะ อันนี้ใช้ยาสีฟันของแม่สิลูก ลิปสติกกำมังตาลังสีก็กำลังมาแรงแซงทางโค้งเลยเด้อ สมองแล้วคะเนี่ย คริสตี้นอนหลับและกำลังฝัน แม่ทำอะไรน่ะ ไม่เอานะหนูไม่ชอบช้าไปแล้วจ้า น้ำยาเปลี่ยนพันธุกรรมให้เป็นซอมบี้ออกฤทธิ์แล้ว เฮ้ยฉันฝันบ้าบออะไรกันเนี่ย นั่นอะไรกันอะ ห้ามจับ ข้อเป็นมนุษย์ และนี่ก็คือวัคซีนต้านการเป็นซอมบี้ฉันมีแผนการแล้ว หวังว่าคงจะได้ผลนะนี่ค่ะน้ำชาค่ะ อดใจรอไม่ไหวแล้วเนี่ย โอ้โห แม่ หนูดีใจจังเลยค่ะ พ่อขา ลูกทำอะไรลงไปเนี่ย พ่อไม่อยากจะเป็นมนุษย์ ไม่ชอบหน้าตาแบบนี้เลย แม้ว่าเราคงจะไม่ได้เห็นพ่ออีกแล้วล่ะ คุณชอบวิดีโอของเราไหม คอมเมนต์ที่ด้านล่างแล้วบอกเราหน่อยนะว่า คุณอยากจะดูเรื่องราวตอนต่อไปของครอบครัวซอมบี้หรือเปล่าล่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ กดติดตามช่องของเรา กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ คุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอสนุกๆตอนใหม่ๆจากช่อง Troom Troom ยังไงล่ะ